แตกแล้วเนี่ย น้องดีแซวอะไรคะ แซวอะไรคะ หนูจะกินอะไรลูก จะกินอะไร พูดสิคะ หนูอยากได้อะไร หนูอยากได้อะไร
โอ๊ย
หนูอยากได้อะไรคะ ขนมเหรอคะ ขนม ขนมจากเจ๊พิมพ์เหรอลูก เจ๊พิมพ์มีขนมแบ่งน้องไหม มีขนมแบ่งหมูไหม หนูหิวแล้วเนี่ย บอกเจ๊พิมพ์ดิ หนูไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย หักครึ่งให้หน่อย เดี๋ยวให้น้องโมนด้วย อ่ะน้องโมนลูก มาดูขาก็เหยียบ iPad ไว้ เหยียบ iPad ไว้ด้วย
ตัวประกัน
iPad เจ๊พิมพ์จะเสียไหมคะ จะเสียหรือเปล่าคะ น้องดี กินอีกเหรอคะ ทำไมกินขนมเก่งจังคะ ข้าวอ่ะกินบ้างหรือเปล่าคะ กินบ้างหรือเปล่าคะข้าวอ่ะ บอกคุณแม่สิคะ กินข้าวไหมคะ กินไหมคะข้าว ดูทำหน้า ดูทำหน้า ดูทำหน้าทำตา น้องดี น้องดีคนสวย ใครเป็นคนสวยของคุณแม่คะ น้องดีหรือเปล่าคะ น้องดีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ น้องดีสวยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ด้วยเหรอลูก <laughs> ใช่ด้วยใช่ไหมหนูรู้ตัวใช่ไหมว่าหนูสวย แต่หนูมอมแมมมาเนี่ย ดูขนดิสีขาวกลายเป็นสีน้ำตาลหมดแล้ว เปื้อนไหมคะ ตัว ไม่เปื้อนเหรอ ตัวไม่เปื้อนเหรอคะ ตัวสวยใช่ไหมคะ สวยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องดี พอแล้ว เดี๋ยวแม่แม่ดูหนังก่อน แม่แม่ดูหนังละ